โลหะนี่จริงๆมันจมน้ำใช่ไหมโอ้แล้วทำไมโลหะเอามาดัดเป็นโค้งลวดแบบเนี้ยมันกลายเป็นลอยอยู่บนผิวน้ำได้เฉยเลยอะโอ้แปลกไหมแปลกไหมหรือว่าแมลงบางชนิดเนี่ยนะโอ้มันกลายเป็นเดินบนน้ำได้เลยอย่างจิงโจ้น้ำเนี่ยมันเกิดเพราะสมบัติอะไรนะ มาหาคำตอบกันนะคะวันนี้เราจะมาเมาส์มอยกันกับ Alevel กันวันละข้อค่ะเราพาน้องๆนะคะมาทำโจทย์ข้อที่15ของปี65ค่ะซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่ถามเกี่ยวกับเรื่องของปรากฏการณ์ที่เราเมาส์กันไปเมื่อกี้เลยเนาะโอ้โลหะวางบนผิวน้ำได้ยังไงอะมาอ่านโจทย์ไปด้วยกันก่อนค่ะน้องๆนะคะโจทย์บอกว่าเราทำการดัดลวดนะคะซึ่งเอามาแบบขนาดเล็กจิ๋วเลยเธอนะมวลแค่2กรัมเท่านั้นเองน้อยมากเลยนะคะดัดให้เป็นรูปอะไรคะเนี่ย เป็นวงสี่เหลี่ยมเนาะเป็นวงสี่เหลี่ยมซึ่งเป็นผืนผ้าด้วยนะคะกว้าง 2.4 เซนติเมตรยาว 2.5 เซนติเมตรนะคะแล้วก็ผูกเข้าด้วยเชือกมี4เส้นตรงนี้เนาะมันจะได้เป็นปมปมเดียวแล้วก็ดึงทีเดียวเลยนะดึงง่ายดีเอาทั้งหมดทั้งมวลนี้ไปวางบนผิวของของเหลวชนิดหนึ่งนะคะไม่ได้เป็นน้ำต้องเป็นของเหลวชนิดหนึ่งนะคะซึ่งมีความตึงผิวมาให้ค่ะคือ 0.4 นิวตันต่อเมตรนะคะตอนแรกไม่รู้ว่าใช้สมบัติฟิสิกส์อะไรดีนะแต่เขาพอเห็นโจทย์ <laughs> เลยรู้เลยใช่ไหมว่าต้องใช้คอนเซปต์เรื่องอะไรคะความตึงผิวนั่นเองเก๋กูดนะจากนั้นนะคะออกแรงดึงเชือกตรงนี้เนาะดังภาพคำถามก็เลยมาตรงนี้ค่ะว่าต้องการให้ลวดนั้นหลุดออกจากผิวของของเหลวได้พอดีเลยนะจะต้องออกแรงดึงอย่างน้อยกี่นิวตันนะออกแรงเยอะๆนี่ยิ่งออกเยอะมันก็ยิ่งหลุดง่ายถูกไหมแต่เขาถามว่าแรงอย่างน้อยที่จะออกนะคือกี่นิวตันนะคะปกติแล้วเนี่ยถ้าเราวางวัตถุไว้กับพื้นเฉยๆแล้วรอบข้างมันเป็นอากาศอะไรเงี้ยเนาะเราอยากจะยกมันขึ้นเนี่ยนะคะเราก็เพียงแค่ออกแรงดึงทีเนี่ยนะให้เอาชนะ mg ของวัตถุนะอย่างน้อยๆเท่ากับ mg ใช่ไหมสมมติมันหนัก100นิวตันเนี่ยตัวเองก็ออก100มันก็เริ่มขึ้นละนะยิ่งออก101 102 103 104ยิ่งดีเลยยิ่งออกแรงเยอะเอาชนะ mg ได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งขึ้นไปด้วยความเร่งที่มากขึ้นเท่านั้นถูกไหมคะ แต่พอกลายเป็นว่าเราไม่ได้วางบนพื้นธรรมดาเธอเราไปวางบนผิวของของเหลวนะคะโดยคอนเซปต์แล้วเนี่ยนะฮะตัวโมเลกุลของของเหลวเนี่ยเรียนมาในเคมีแล้วเนาะเขาจะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลกันใช่ไหมคะมันก็จะยึดกันยึดกันยึดกันแล้วก็ยึดกลับยึดไม่ยอมให้ลวดเนี่ยถูกดึงขึ้นได้ง่ายๆด้วยคอนเซปต์ตัวนี้เราเรียกว่าแรงตึงผิวนั่นเองนะคะเป็นแรงที่พยายามจะยึดผิวของของเหลวเข้าไว้ไม่ให้ขาดจากกันนะคะแรงตึงผิวนะคะแรงตึงผิวดังนั้นนะคะน้องต้องเพิ่มการคิดถึงแรงตึงผิวตัวนี้เข้าไปในการ free body นะในการวิเคราะห์แรงต่างๆที่กระทำต่อลวดตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะหาออกมาว่าแรงดึงนั้นจะต้องออกแรงดึงเท่าไหร่นะจึงจะทำให้มันหลุดจากผิวของของเหลวนี้ได้เนาะนะคะด้วยคอนเซปต์นี้นะคะเราใช้เวลาสัก2นาทีดีไหมข้อนี้ก็น่าจะได้คำตอบเลยนะคะเอาลองจับเวลากันดูค่ะ2นาทีค่ะ2นาทีผ่านไป อ่ะหมดเวลาตอบชอยข้อ อะไรคะ ข้อ 5 ค่ะ เก่งมาก very good เห็นเมื่อกี้มีคนบอกตอบข้อ 4 ด้วยนะ ใครตอบข้อ 4 ไม่ต้องลบทิ้งนะ ใส่เข่าไว้ว่าโดนหลอก โดนหลอกนะ มาดูว่าโดนหลอกเพราะอะไรนะคะอ้าวคอนเซปต์แรกที่ต้องทวนก่อนเลยนะคะ เรามาคุยกันเรื่องของความตึงผิวกันนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์ก็คือตัวแกมมานะคือค่าที่โจทย์เขาให้มันนี่แหละนะฮะความตึงผิวเห็นคำนี้ไหมนะคะความตึงผิวคืออะไรนะคือความสามารถเมื่อกี้แหละที่พี่ฟาร์มพูดให้ฟังก็คือตัวโมเลกุลของของเหลวมันก็จะมีการยึดเหนี่ยวระหว่างกันไว้ใช่ไหมคะทำให้ผิวของของเหลวเนี่ยมันไม่ขาดออกจากกันนะฮะซึ่งความตึงผิวนี้นิยามของมันก็คือเอาขนาดของแรงตึงผิวมาหารด้วยอะไรคะความยาวของที่มันสัมผัสนะความยาวของเส้นที่สัมผัสกับของเหลวโอเคไหมความยาวเส้นที่สัมผัสกับของเหลวนะคะทำให้สมการตัวนี้ถ้าเราต้องการที่จะหาเป็นแรงเนี่ยเราก็แค่คูณไขว้ขึ้นมาใช่ไหมเอาแกมมากับ L มาเจอกันนะฮะจะกลายเป็นสูตร F เท่ากับแกมมา L นะฮะเขียนนะเหมือนกันเลยนะที่กลับหัวเฉยๆใช่ไหมเป็นวึ้งวึ้งนะครับวึ้งลงวึ้งขึ้นนะฮะพี่ฟาร์มก็เรียกกับเด็กๆในคอร์สว่า F เท่ากับวึ้งวึ้ง นะฮะก็คือเอาค่าของความตึงผิวนะหรือจะเรียกว่าสัมประสิทธิ์ความตึงผิวก็ได้นะฮะมาคูณกับความยาวของเส้นสัมผัสที่มันไปสัมผัสกับของเหลวทีนี้สิ่งที่ต้องระวังคือตรงนี้ค่ะนะฮะความยาวเส้นผิวตรงนี้นะฮะที่มันไปสัมผัสกับของเหลวถ้ามันสัมผัส1ด้านใช้1ด้านถ้ามันสัมผัส2ด้านต้องคูณ2ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ พี่ระบายเป็นน้ำ เอาง่ายๆเป็นน้ำพี่เอา เข็มลงไปลอยน้ำแบบนี้ น้องว่าเข็มเนี่ยสัมผัสน้ำกี่ด้าน เห็นไหมอย่างเงี้ยเราก็เอ๊ะมันก็แท่งเดียวนี่พี่มันก็ด้านเดียวไม่ใช่หรอโอ้สมมติพี่บอกว่าเข็มเนี้ยยาวเท่ากับเท่าไหร่ดี5เซนเนี่ยอ่ะ เนี่ยนะฮะเราจะพบว่าเข็มเอาไปวางลอยน้ำแบบนี้ก็จริงนะฮะแต่ตำแหน่งที่มันโดนน้ำที่เป็นผิวน้ำเนี่ยนะคะมันจะมีด้านข้างด้านนี้1ด้านข้างด้านนี้อีก1เห็นไหมกลายเป็นว่ามีอยู่2ด้าน นะคะความยาวเส้นผิวที่ไปสัมผัสกับของเหลวจึงต้องกลายเป็น5เซนติเมตรด้านนี้กับ5เซนติเมตรด้านนี้กลายเป็นเท่าไหร่คะโอ้กลายเป็น10เซนติเมตรเวลาเราเอาเข้าไปแทนตัวนี้ต้องแทนด้วย10เซนติเมตรนะต้องระวังด้วยว่าเอ้ยมันโดนของเหลวกี่ด้านกันแน่ต้องใช้ความยาวเส้นผิว สำหรับด้านที่โดนของเหลวทั้งหมดเนาะโดน1ด้านใช้1ด้านพอโดน2ด้านเลยทั้งในทั้งนอกก็ต้องเอาทั้งในทั้งนอกคือคูณ2เข้าไปนะคะเขียนเตือนตรงนี้ไว้หน่อยแล้วกันนะคะ ว่า ความยาว เส้นผิว ที่สัมผัส ของเหลว นะฮะ ถ้าโดน2ด้าน อย่าลืมคูณอะไร อย่าลืมคูณ2ด้วย โอเคไหมคะนะมีแค่นี้แหละค่ะที่เราจะต้องระวังไว้อ้าวแรงอะไรคะเขียนไม่จบแรงตึงผิว ได้เนาะนี่คือนิยามของความตึงผิวที่เดี๋ยวเราเอามาใช้เราจะใช้เป็นรูปของแรงนะคะแรงตึงผิว F เท่ากับแกมมา L ค่ะ F เท่ากับวึงวึง <laughs> เราก็มาวิเคราะห์นะเราจะสนใจอะไรดีเราก็สนใจแรงที่กระทำต่อลวดกันละกันเนาะมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งก็คือมี mg ของลวดอันนี้พี่สนใจลวดนะพี่สนใจลวดนะก็ต้องมี mg ของลวดละนะคะ2ที่เรามองเห็นชัดเจนก็คือแรงที่เราดึงเชือกขึ้นไปนะคะจริงๆแล้วเชือกเนี่ยมี4เส้นแต่ว่าพอมันรวมแรงแล้วเนี่ยก็มองเป็น1แรงที่ดึงขึ้นไปตรงนี้เลยก็ได้นะคะเราจะเขียนเป็นแรงที่ดึงขึ้นแบบนี้เลยก็ได้อะรวมกันเป็นแรงตัวนี้ตัวเดียวไปเลยก็ได้นะคะกับอีกหนึ่งแรงที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือ เจ้า F ตึงผิวตรงนี้นั่นแหละนะคะใครจะเขียนเป็นแกมมา L ใส่ไปตรงนี้เลยก็ได้นะแล้วสถานการณ์มันจะคล้ายกันเลยว่าวัตถุจะขึ้นไปได้เนี่ยอย่างน้อยต้องออกแรง T เท่ากับ mg ใช่ไหมก็คือตั้งจากสมดุลสุดท้ายของมันนะคะสมดุลก็คือแรงขึ้นเท่ากับแรงลงเช่นเดียวกันค่ะกับที่เราพิจารณาลวดตรงนี้อยู่นะฮะตั้งจากสมดุลสุดท้ายเหมือนกันค่ะอ้างเลยค่ะ จากสมดุลนะฮะสมดุลสุดท้ายของมันแรงขึ้นต้องเท่ากับแรงลงใช่ไหมคะแรงขึ้นมีเพียงแค่แรงดึง T แรงเดียวเท่านั้นนะฮะส่วนแรงลงมีแรงตึงผิวกับ mg เอามาแทนให้ถูกเลยเป็นแรง T ที่ดึงขึ้นไปเนาะเท่ากับอะไรนะคะ F ตึงผิว เขียนให้เต็มยศเลยแล้วกันนะแล้วก็มี mg นะสองตัวนี้ไม่ยอมให้ขึ้นไปใช่ไหมอันนี้ก็ต้องดึงขึ้นสู้กันนะฮะแล้วก็จุดเนี้ยจุดที่มันเป็นสมดุลสุดท้ายคือเป็นจุดที่มันเริ่มขึ้นนะคะเริ่มพอดีที่จะขึ้นหลุดจากผิวของของเหลวได้นะคะงั้นเราก็แทนค่าเลยนะคะแรงตึงผิวสุดคือวึงวึงมาแทนเลยค่ะวึงแกมมาวึง L นะคะวึงวึงนะคะแล้วก็บวกด้วย mg นะคะตัวแกมมาก่อนนะคะตัวแกมมาตัวนี้หรือความตึงผิวโจทย์ให้มาเป็นอะไรคะ 0.4 นิวตันต่อเมตรสังเกตที่หน่วยก็ได้มันคือนิวตันต่อเมตรถูกไหมแรงเป็นนิวตันแปลว่าเดี๋ยวมันต้องหาเมตรมาคูณเพื่อที่จะเอาเมตรกำจัดออกถูกไหมฮะมันก็เลยต้องคูณกับเมตรก็คือความยาวเส้นผิวตรงนี้แหละนะคะซึ่งโจทย์บอกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยความยาวเส้นผิวตรงนี้ง่ายเลยถูกไหมฮะความยาวเส้นผิวก็คือกลายเป็นอะไรคะเส้นรอบรูป โอเคปะซึ่งเส้นรอบรูปมันคือเท่าไหร่นะฮะด้านละ 2.4 กับ 2.5 ใช่ไหมเนี่ยด้านนี้ 2.4 ด้านนี้ 2.5 ใช่ไหมด้านนี้ก็ 2.4 ด้านนี้ก็ 2.5 มาบวกกันให้หมดกลายเป็นเท่าไหร่ฮะ กลายเป็น 9.8 แต่ 9.8 นั่นหน่วยเป็นเซนติเมตรตัวเองต้องระวังนิดนึงนะฮะมันเป็นเซนติเมตร ถามว่าเอา 9.8 เซนติเมตรไปแทนนะถูกไหม ถูกไหมฮะ นี่เพิ่งเขียนเตือนตัวเองไว้ต้องเอาทุกด้านที่สัมผัสกับของเหลวนะฮะคำถามคือลวดเนี่ยสัมผัสของเหลวกี่ด้าน ใช่ไหมอย่าไปเชื่อรูปเขานะเห็นไหมพี่คะเขาระบายสีด้านเดียวค่ะเธอต้องนึกถึงความเป็นจริงลวดอะวางลงไปอะข้างในนี่ก็เป็นของเหลวด้วยถูกไหมคะดังนั้นเท่ากับว่าเขาจะสัมผัสของเหลวทั้งหมดเนี่ยมีทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกคือต้องมองสองด้าน ต้องคิดเป็น2ด้านแปลว่าจะเป็นเส้นรอบรูปด้านนอกเนี่ย1ละเส้นรอบรูปด้านในเนี่ยอีก1ดังนั้นเส้นรอบรูปตรงนี้ต้องคูณเลยฮะคูณ2เข้าไปค่ะ นี่คือจุดที่ผิดและทำให้เราวิ่งจาก choice 4ไปกลายเป็น choice 5ใช่ไหมนะต้องไม่คิดผิดนะต้องอย่าลืมตัวนี้นะฮะต้องมีการคูณ2เข้าไปด้วยเพราะสัมผัสของเหลว ทางด้านในและด้านนอกเขียนไปนะคะ สัมผัส ของเหลว ทั้ง ใน และ นอก โอเคไหมนะคะก็กลายเป็นว่าเราก็จะเอาไปใช้เป็น9.8 คูณ2เซนติเดี๋ยวเราก็ไปทำเป็นเลขยกกำลังก็แล้วกันเนาะพี่ไปแทนข้างล่างเลยนะ คูณด้วยนะคะ 9.8 เซนติเมตรเนาะก็10กำลังลบ2ก็ได้หรือใครจะเป็นส่วนร้อยหารร้อยแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็คูณ2เพราะว่าโดน2ด้านนะคะเข้าไปนี่เห็นไหมเดี๋ยวเมตรกับเมตรก็จะตัดกันก็จะเหลือออกมาเป็นนิวตันอันนี้พจน์แรกพจน์เดียวนะคะ แล้วก็อย่าลืมบวกกับ mg เนาะ mg ก็คือ2กรัมใช่ไหมคะอย่าลืมหารพันทำเป็นกิโลกรัมด้วยแล้วก็คูณด้วยค่า g นะคะ ปีนี้เหมือนจะใช้ g เป็น 9.8 นะคะปี 65 เขาจะเขียนไว้ที่หน้าปกข้อสอบว่าให้ใช้ g เป็น 9.8 เมตร per sec square นะคะดังนั้นก็คำนวณเลขตรงนี้ค่ะออกมาจะได้เป็น 9.8 คูณ 10กำลังลบ2นิวตันไปตรงกับ choice หมายเลข 5 นั่นเองเรียบร้อยแล้วนะคะและนี่ก็คือ concept เรื่องของ แรงตึงผิวนะคะ ก็อยู่ในบทอะไรเอ่ยทวนซิอยู่ในบทอะไรเรื่องของความตึงผิวแรงตึงผิวอยู่ในบทของของไหลนะคะในบทของไหลนี่เวลาเราเตรียมตัวสอบนี่ต้องระวังนิดนึงคือมันออกข้อสอบเยอะแล้ว area ของข้อสอบมันกว้างนะฮะ topic หลักๆเลยเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น5 topic ใหญ่ๆเลยนะคะถ้าไม่นับของแข็งนะของแข็งก็ตัดไปอีก1 topic อีก1เรื่องไปเลยนะฮะในความเป็นของเหลวเนี่ยนะฮะชอบออกสอบวนกันนะระหว่างความดัน ความตึงผิว ความหนืดนะคะแล้วก็ความสามารถในการลอยตัวของวัตถุในของเหลวก็คือเรียกว่าแรงลอยตัวก็ได้นะคะหรือในหลักสูตรใหม่เรียกว่าแรงพยุงละนะคะแล้วก็จะกลายเป็นพลศาสตร์การไหลที่เวลาของไหลมันไหลไปไหลมาก็จะมีเรื่องของอัตราการไหลกับแบร์นูลีนะฮะสมการแบร์นูลีเนี่ย topic มันเยอะมากเลยในเรื่องของไหลมันจะเวียนออกนะอย่างปีนี้ออกความตึงและปีต่อไปก็ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาออกดังนั้นน้องต้องเตรียมให้ครบทุกเรื่องเมื่อกี้ที่พี่ฟาร์มบอกไปนี่คือวิธีการเตรียมตัวสำหรับบทของไหลนะคะงั้นก็ฝากไว้ด้วยเนี่ยเห็นไหมความตึงผิวเรื่องเล็กๆเท่านั้นเองนะกับเอามาออกสอบด้วยนะกลายเป็นว่าทิ้งอะไรไปไม่ได้เลยแม้แต่อย่างเดียวก็ฟิตกันทั่วหน้าด้วยนะคะถ้าอยากจะฝึกทำโจทย์ฝึกฟิสิกส์ให้เก่งนะคะอยากจะเรียนรู้ด้วยความเข้าใจก็มาเรียนด้วยกันได้ที่ PhysicsFarm วันนี้ลาน้องๆไปก่อนสวัสดีค่ะ